รัฐบาลชุดนี้เนี่ย ต้องใช้คำว่ารัฐบาลศรีธนญชัยภายใต้การกำกับของศรีธนญชัยที่ชื่อนักโทษชายทักษิณใช่หรือไม่ ป่วยวันที่ 29 พฤษภา อัยการเอาตัวไปส่งฟ้องไม่ได้บอกว่าเป็นโควิด พี่น้องเป็นโควิดอีท่าไหนฮะ หลังจากนั้นไม่กี่วันก่อนวันที่8เนี่ยก่อนวันที่8ก็คือวันที่6หรือวันที่7เนี่ยไปนวดสปาแล้วอ่ะพี่น้อง แล้วก่อนที่ไปนวดสปาเนี่ยถ้าเรามีเครื่องมือเอ็กซเรย์ไอ้รถเบนซ์สีดำที่มันออกวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันวิ่งไปหาใครแล้วใครอยู่ในรถครับพี่น้อง วิ่งออกวันหนึ่งหลายรอบ มันนอนไม่หลับผมบอกแล้วไงนอนไม่หลับ สถานการณ์บ้านเมืองผมต้องฝากไปถึงผู้มีอำนาจที่หลงอำนาจอยู่เนี่ยอย่าเอาอนาคตของประชาชนที่ยากไร้อย่างพวกจะบอกว่าอย่างพวกเราเนี่ยอย่างพวกผมดีกว่า อย่างพวกญาติธรรมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ยากไร้แล้วครับพวกนี้อยู่สบายแล้วรอไปนิพพานอย่างเดียวแต่พวกผมยังเป็นพวกที่ต้องปากกัดตีนถีบอยู่ ยังอยู่กับโลก พี่น้อง ฝากไปถึงผู้มีอำนาจอย่าเอาอนาคตของประชาชนที่กำลังยากลำบากเนี่ยไปต่อรองเรื่องอำนาจกับนักโทษชายที่ทำเรื่องราวบ้านเมืองชิบหายอยู่ขนาดนี้ เริ่ม ขออนุญาตมันเริ่มหยาบต้องขออภัย พยายามพี่น้อง เดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่ในสำนักงานเนี่ยผมเปิดวิทยุเนี่ยไม่ได้ฟังรายการอื่นแล้วนะครับ ฟังรายการธรรมะแล้ว คือต้องเอาธรรมะเข้าข่มอารมณ์ ฟังธรรมะเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียนธรรมะนะเพียงแต่ว่าฟัง บรรดาครูบาอาจารย์ที่เทศ สถานีวิทยุของวัดเขาวังราชบุรี ผมไม่หนีไปขึ้นอื่นเลย พอเข้าห้องทำงานปั๊บ ผมเปิดวิทยุฟังเอาเสียงพระเอาเสียง ไม่ว่าจะเป็นบทสวดอะไรที่เขาเปิดออกมาเนี่ย มาสงบตัวเองเพราะอารมณ์บางทีเนี่ยผมต้องไปเช็คข่าวดูข่าวการเมืองดูอะไรต่อมีอะไรเพื่อจะต้องไปออกรายการ ดูแล้วเนี่ยอารมณ์เนี่ยท่านผู้ฟัง ผมไม่เห็นข่าวดีๆของบ้านเมืองนี้ดูยิ่งดูยิ่งสิ้นหวังกับรัฐบาลชุดนี้สิ้นหวังกับนักการเมืองสิ้นหวังกับพรรคการเมืองที่มีอยู่ พี่น้องครับ ผมยืนยันกับพี่น้องว่า เรายังคงต้องการให้ประเทศนี้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญที่เราลงมติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญปี 40 ก็คือการเมืองที่เราตกลงกันเอาไว้ว่าจะอยู่ในประเทศนี้โครงสร้างของประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภายใต้การปกครองที่เราเลือก นั่นก็คือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใช่หรือไม่ ผมเนี่ย ก็ยึดในสิ่งเหล่านี้และเอาเป็นหลักเอาเป็นเกณฑ์ ของการทำงานทั้งที่บ้านและการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานการเมืองนอกสภาและก็เวทีที่กำลังพูดคุยกันอยู่นี้ หลัก ภายใต้หลักนี้ กับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมารวมไปถึงเรื่องปัจจุบันที่กำลังเกิดและก็มองไปที่อนาคต เป้าหมายเราคืออะไร เราตอบตัวเองเราถามตัวเองเราตอบตัวเอง ว่าเป้าหมายเราคืออะไร ที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้ตั้งแต่ปี 35 เริ่มต้นเป็นกาดลุงจำลอง มาจนถึงณเวลานี้สุดท้ายเลย มาเป็นหัวขบวน ของกองทัพประชาชนปฏิรูป กระบวนการปฏิรูปพลังงาน แล้วก็เสียเพื่อนเสียน้อง เสียญาติ ในการต่อสู้ ทั้งหมดนี้คือบทเรียนของชีวิต ในช่วงเวลาตั้งแต่ปี 35 มาจนถึงณเวลานี้ปี 67 มันกี่ปีแล้วครับพี่น้อง 20 กว่าปี มันบ่มเพาะ ความรู้สึกนึกคิด ของเราในฐานะประชาชนตัวเล็กๆคนบ้านนอก พ่อผมแม่ผม หลักเลยชาวนาตั้งแต่เกิดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ กู้120ส่งลูกเรียน เราเห็นภาพของกระบวนการประชาชนที่ต่อสู้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องจนมาถึงเราเห็น ความมั่งคั่ง ของผู้คน ที่ใช้ในโคตรของกี่เขาเรียกว่ากี่ชาติก็ไม่หมด และบนพื้นฐานณเวลานี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่กันอย่างยากลำบากนะแล้วนักการเมืองมันไม่คิดถึงอนาคตของคนที่ยากลำบากแต่ยังปล่อยให้มีการกอบโกยเอาผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ไปเป็นของคนไม่กี่กลุ่มเนี่ย อนาคตของประเทศมันอยู่ที่ไหนครับพี่น้อง แล้วมาพูดกันอยู่แค่ เอาไม่เอาทักษิณมันไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับพี่น้องมันต้องเลยจากทักษิณเลยจากก้าวไกล ไม่ต้องไปกลัวแต่เราจะปักธงความยั่งยืนของประเทศนี้ในฐานะที่ประชาชนแชร์ผลประโยชน์ที่อยู่กันอย่างเป็นสุขเนี่ยเราต้องไปตรงนั้นแล้วครับพี่น้อง ความยุติธรรมของการอยู่ในประเทศนี้เนี่ยเราต้องคุยกันแล้ว เวทีของพวกเราหลักปักแน่นอยู่แล้วคือกระบวนการยุติธรรมของประเทศมันต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มีความเป็นธรรม แล้วไปต่อ ว่าประเทศนี้อนาคต จะอยู่กันอย่างเป็นธรรมที่บอกว่ามีความเท่าเทียม บนพื้นฐานของศักยภาพของประชาชนเนี่ยที่จะลืมตาอ้าปาก เข้าถึงแหล่งทุนการทำมาหากินเนี่ย จะทำกันยังไง วันวันหนึ่งรัฐบาลชุดนี้ไม่พูดเรื่องอะไรเลยครับ ผมเคยบอกกับพี่น้องนะครับว่าความจนของประชาชนคนไทยไม่ได้เกิดตามธรรมชาติใช่ไหมครับพี่น้องมันเกิดโดยคนต้องการให้จน ความจนเนี่ยไม่ต้องไปหาใครไกลเลยเอาแค่ตัวเราเนี่ย เมื่อมันไม่มีเงิน วันไหนไม่มีเงิน นี่มันพลุงพลัง ที่บ้านเนี่ยเอาเมียคนลูกคนก็แล้วแต่เราอีกคน3 คน มันต้องกิน3 มื้อ มันจะหาเงินวันหนึ่งเท่าไหร่เพื่อเลี้ยงคน3 มื้อกับจ่ายหนี้ แค่นี้ก็ไม่มีความคิดไม่มีเวลาจะไปเอาสมองไปคิดเรื่องอื่นแล้วครับพี่น้อง ดังนั้น เรื่องเดียวที่จะต้องทำ ในฐานะตัวแทนของประชาชนดูอย่างเดียวว่าวันๆของนักการเมืองเราพูดถึงการปลดแอกประชาชนหรือไม่กับพันธการที่มีอยู่ณเวลานี้ แล้วนี่เหรอ คือการเลือกมา แล้วบอกว่าอ้างว่ามาจากเสียงประชาชน วันวันหนึ่งทั้งเพื่อไทย ทั้งก้าวไกล เพื่อไทยพูดแต่จะกู้มาแจก ไอ้นี่เห็นแล้วครับต้องการก่อหนี้ทั้งประเทศแล้วก็ทำให้ประชาชนอ่อนแอ กูได้เลือกตั้งแน่ๆเพราะว่าคนชอบของแจกฟรี อีกพรรคหนึ่งที่บอกว่ากำลังจะเป็นอนาคต ของประชาชนคนไทย วันวันหนึ่งก็พูดเรื่อง112จะต้องแก้ถามว่าไอ้112เนี่ยมันไปดักกระบาลเองตั้งแต่เมื่อไหร่ คนเราอ่ะพี่น้อง กฎหมายบ้านเมือง ที่มีอยู่เนี่ยมันผ่านการกลั่นกรองมาหมดแล้ว เพียงแต่ว่า มันไม่ถูกจริตหรือไม่ถูกใจของคนที่คิดจะทำอะไรนอกเหนือกฎเกณฑ์ของสังคมใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องจำได้ไหม สมัยทักษิณชินวัตรนักโทษชายคนนี้เป็นนายก ในสภา มีสส ชื่อดังของกทม เฉลิมบางบอน เคยพูดเอาไว้ว่า ทักษิณเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย แต่ทักษิณทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามทำเท่านั้นเอง นี่คือมิติทางความคิดของคน นี่ไง และผมก็บอกแล้วว่าในอนาคต พี่น้องจำคำพูดที่ทักษิณอยู่ต่างประเทศ หนีคดีไปและชี้มาที่ประเทศไทยว่า ถ้าเขายังมีลมหายใจอยู่ ถ้าเขายังทุกข์อยู่ และเขาถูกกระทำอยู่อย่างนี้อย่าหวังเลยว่าคนไทยจะมีความสุขพี่น้องจำได้ไหม และแน่นอน สิ่งที่เขาพูด มันเกิดขึ้นบน ความโกรธความเกลียด จากที่เขาได้รับ และล่าสุดเนี่ยที่ไปนนทบุรีไปปทุมธานีไปงานบวช แล้วก็ถืออะไรนะใบลานถ้าเขาบอกก็ขึ้นเทศนี่ต้องถืออะไรขึ้นธรรมะเทศ บอก เรื่องของอบรมนาคผมบอกว่าตาย แม่ เอาละเข้าใจ คนเรานะนับถือศาสนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่เมื่อยามตัวเองทุกข์เนี่ย จะคิดถึงหลัก ของศาสนา เอามาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย คลายทุกข์ ผมก็เชื่อว่าเขาต้องคิดถึง แต่เขาคิดถึงและเขาสำนึกไหม แล้วเขาเอาธรรมะเอาสิ่งที่ตัวเองเอามาเนี่ยแล้วคิดถึงสิ่งว่าตัวเองต้องทำไหมถ้าเขาเข้าถึงหลักธรรมจริงณเวลานี้ทักษิณต้องกลับมาประเทศไทยแล้วบอกว่าขออภัยคนไทยผมเดินเข้าคุกครับ แต่ไม่เคยเลย ทักษิณคิดอย่างเดียวว่ากูจะกลับบ้านแบบเท่ๆได้อย่างไรเขาก็ทำแบบนี้มาโดยตลอด8ปีตั้งแต่เขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะกลับมาติดคุกเขาพูดตลอดเวลาเขาจะกลับประเทศไทยด้วย ความเท่และเขาจะไม่ติดคุกและเขาก็ทำได้ใช่ไหมครับพี่น้อง ด้วยกระบวนการสมรู้ร่วมคิด ผมต้องบอกกับพี่น้องครับ ภารกิจของทักษิณ เรื่องใหญ่เลยความเป็นพี่ชายที่ทำกับน้องสาวเอาไว้ต้องหาเหตุออกไปอยู่ต่างประเทศไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นหนามที่ปักอยู่ในตัวของเขาเรียกมันก็เหมือนในใจนะ ทำให้น้องต้อง ทนทุกข์เนี่ย ตัวเองก็ต้องแก้ไขให้ได้ ต้องคืนความสุขให้น้อง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น้องทำเนี่ย มันผิดกฎหมายประเทศไง มันจะกลับมาเบสเท่ๆเนี่ยน้องก็อยากกลับมาแบบพี่เนี่ย แต่พี่ณเวลานี้เนี่ย ก็ยังคงต้องต่อสู้กับใครฮะ คุณทักษิณเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ต่อสู้กับใครครับ คุณทักษิณเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้กลัวใครเลยเขากลัวพวกเราที่นั่งอยู่ที่เนี่ยคนดีทั้งนั้น เขาต่อสู้กับความดีของสังคมไทยครับพี่น้อง เพราะว่า เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะวันนี้คนที่ถือกติกาบ้านเมืองที่จะทำให้ทักษิณหลุดจากคดีหรือทำอะไรได้ตามใจเนี่ย ฟังเสียงประชาชนเขาฟังเสียงของประชาชนที่รักความเป็นธรรมครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่าพวกเราเนี่ย ที่ปักหลักอยู่เนี่ยถือว่าเป็นการปักหลัก เป็นหลักเมือง ที่เป็นหมุดหมายสำคัญที่มีความหมายว่าสังคมไทยเราละเลยจากหลักความเป็นธรรมไม่ได้ และนี่คือหัวใจสำคัญของการชุมนุมของเรา หลักนี้ต้องยึด และบอกกล่าวแล้วยึดหลักนี้ขยายความต่อว่าบ้านเมืองเนี่ยปล่อยให้กระบวนการยุติธรรม เป็นแบบนี้ไม่ได้และการบริหารบ้านเมืองที่ไม่เป็นธรรมเราก็ปล่อยไม่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ คุณทักษิณคุณเริ่มสุภาพ ให้เกียรติ นักโทษชายทักษิณ ล่าสุดเนี่ยจะแก้ต่างคดี112ผมบอกเลยฮะ คนที่ชี้ทางเนี่ยเพิ่งตั้งมาเป็นที่ปรึกษานายก และต้องบอกอีกครับ ไอ้กฎหมายเนี่ย ที่เขียนเอาไว้หวังว่าจะเป็นทางออกเนี่ย นี่จะชี้โพงให้กระรอกเดี๋ยวเขาไหวตัวเขาอาจจะ อะไรอะวางกับดักเอาไว้ข้างหน้าก็ได้แต่ผมบอกเลยฮะ แก้ตรงนี้เนี่ย แก้ปมนี้ที่บอกว่า ถูกกลั่นแกล้งโดยพนักงานสอบสวนภายใต้การแต่งตั้งณเวลานั้นเกิดจากการยึดอำนาจของคสช.โยนไปที่การ ยึดอำนาจ แต่อย่างที่บอกแล้วครับ มันมีหลายเรื่อง ที่บอกว่าวันนี้อัยการสูงสุดที่สั่งฟ้องเนี่ย มีการเรียกร้องให้อัยการเปิดเผยว่าคำสั่งฟ้องเนี่ยบรรยายฟ้องว่าอย่างไง เพื่อให้เห็นไส้ในว่าอัยการกล่าวหาทักษิณชินวัตรเรื่อง112ว่าผิดตรงไหนอย่างไรบ้างอัยการสูงสุดต้องเปิด ทำไม คำแก้ต่างของก้าวไกลยังเปิดต่อสาธารณะได้ แล้วเหตุผลอะไรคดีนี้เป็นความลับอะไร ต้องเปิดออกมาเพื่อให้ประชาชนรู้ว่า ทักษิณชินวัตร ถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดี112เนี่ยมีข้อกล่าวหาอะไรบ้างพี่น้องอยากรู้ไหม ผมก็อยากรู้ ดังนั้นวันที่ 18 ที่ทักษิณชินวัตร ตั้ง เรื่องส่งไปเพื่อขออุทธรณ์ คำสั่งฟ้อง โดยกล่าวหาว่าพนักงานสอบสวนถูกแต่งตั้ง โดยการข่มขี่เรียกกดขี่ข่มเหง โดยคสช.เนี่ย ไอ้นี่เขาส่งแก้ไปแล้ว เรื่องที่เราอยากรู้ ว่าอัยการสูงสุด บรรยายฟ้องว่าอย่างไรนี่คือสิ่งที่จะไปยันกันอยู่แล้วเสร็จแล้วนี่แหละครับข้อแก้ต่างเนี่ยมันจะมัดคอของคุณทักษิณชินวัตร ทั้งหมดนี้ยิ่งดิ้นผมถึงบอกว่ายิ่งดิ้น ความจริงที่เกิดขึ้นมันก็คือความจริง ยิ่งดิ้นยิ่งแถ และยิ่งทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นการทำผิดไปเรื่อยๆพี่น้องครับ เราต้องชุมนุมโดยบนหลักการที่บอกเอาไว้ยึดบนความเป็นธรรมก็คือกระบวนการยุติธรรมรักษาไว้ เรียกร้อง ว่าคดีของคุณทักษิณที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรง มีพระมหากรุณาลดโทษ8ปีให้เหลือ1ปีเกณฑ์นี้คุณต้องเข้าคุก ต้องเรียกร้องให้ชัดเจนว่าต้องเข้าคุก จะยังไงก็แล้วแต่ ประเด็น1ปียึดเอาไว้ให้มั่นเลย เพราะว่าสิงหาคมนี้จะหมดแล้ว สิงหาคมนี้เนี่ย เรื่องของคดีนี้จะหมดแล้วแต่ยืนยันว่าทักษิณชินวัตรยังไม่ได้เข้าไปติดคุกเลยแม้แต่1วันใช่ไหมไง เราต้องยืนยันเอาไว้เป็นหลักการ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วมันจะหลุดทันทีสิงหาคมบอกหมดแล้วมันก็จะมาแล้วบอกว่าพ้นโทษพ้นโทษพ้นโทษไปแล้ว ดังนั้นเราต้องบอกว่ายังไม่เคยเข้าคุกแม้แต่1วันดังนั้นต้องเข้าไปอยู่ในคุก1ปีตอนไหนก็ไม่รู้ละสู้กัน เรื่องที่สองพี่น้อง แนวทางที่เราจะพาบ้านเมืองไป คือ ประเทศไทยบนความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งณเวลานี้ต้องอยู่กันบนความสุขที่เท่าเทียมและเป็นธรรมนั่นก็คือประเทศที่จะต้องกระจายความมั่งคั่งลงไปสู่ฐานรากแล้วเอาความมั่งคั่งจากฐานบนกระจายลงไป ใช่หรือไม่ ต้องไป เราต้องไปณจุดนั้น ส่งเสริม ให้คนที่คิดทำมาหากินขยันขันแข็งเนี่ยได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มกำลังรัฐบาลควรจะต้องทำ และพี่น้องครับ การแบ่งประชาชนออกเป็นกลุ่มๆเป็นเสื้อสี เราไม่เอาแล้ว เราต้องใช้ความสามัคคีของประชาชนความรักซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อใดหรือกลุ่มใดก็แล้วแต่ที่คิดต่าง เราต้องขวาดมาแล้วรวมกันกอดกันด้วยความรัก สิ่งที่นักการเมืองชั่วช้าสามาน ข้าราชการโสมมและนายทุนสามานกลัวที่สุด คนชั่วกลัวความสามัคคีของประชาชนครับพี่น้อง